วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันจะมาเล่ากันว่าหมิ่นประมาทธรรมดากับหมิ่นประมาทโดยโฆษณามันแตกต่างกันอย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมอยากจะมาพูดเล่านะครับว่าหมิ่นประมาทกับหมิ่นประมาทโดยโฆษณามันต่างกันอย่างไรนี่ครับเราทำตารางมาให้นะครับ หมิ่นประมาทนะครับแบบธรรมดาครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองหกนั้นนะฮะโทษก็จะน้อยกว่านะฮะ ส่วนหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองแปดนั้นโทษก็จะเยอะกว่า กระบวนการหรือข้อเท็จจริงมันจะมีสิ่งที่ต่างกันดังนี้นะฮะก็คือว่าหนึ่งหมิ่นประมาทแบบธรรมดานั้นจะเป็นกรณีที่พูดต่อหน้า นะฮะอยู่กันต่อหน้าพูดกันต่อหน้าหรือแม้กระทั่งคุยกันในแชทนะฮะไม่ว่าจะเป็น แอปพลิเคชัน ไลน์ หรือใน Messenger ใน Facebook นะฮะหรือแม้กระทั่งโทรศัพท์นะฮะโทรศัพท์ไปว่าบุคคลที่สามไปเล่าเรื่องที่เสียหายให้บุคคลที่สามฟังแล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงก็ ไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเนี่ยทั้ง ไลน์ส่วนตัวและ ไลน์กลุ่มเนี่ยก็จะถือว่าเข้าข่ายลักษณะให้เป็นหมิ่นประมาทแบบธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่หมิ่นประมาทโดยโฆษณาสังเกตนะฮะไม่ว่าจะผ่าน Facebook ที่เป็นโพสต์เป็นสาธารณะ อยู่ในเว็บไซต์นะครับที่สามารถค้นหาได้โดยใน Google ใน ไอ จี Instagram ใน Twitter นะฮะพวกนี้นะครับก็จะเป็น หมิ่นประมาทโดยโฆษณาเพราะบุคคลโดยทั่วไป นะฮะ สามารถเข้าถึงได้ นะฮะรวมถึงสื่อสิ่งพิมพ์อื่นๆแล้วก็ในไลน์ที่เป็นไลน์โฆษณาที่เป็น account ที่สามารถ search เข้ามาได้พวกนี้นะฮะพวกนี้จึงมีโทษที่สูงกว่าแล้วก็ในส่วนของนอกจากโทษที่สูงกว่าแล้วเนี่ยเขตอำนาจศาลในการฟ้องคดีเนี่ยก็จะต่างกันคดีนี้โทษน้อยกว่าเล็กน้อยจะอยู่ศาลแขวงคดีนี้โทษสูงกว่าจะอยู่ศาลจังหวัดหรือศาลอาญาแล้วแต่กรณีดังนั้นนะฮะต้องระมัดระวังเพราะว่าแม้เราคุยกันในที่ส่วนตัวคุยในแชทคุยทางโทรศัพท์นะฮะบางทีมันก็จะเป็นความผิดทางกฎหมายได้ซึ่งมีโทษทางอาญาถ้าเกิดใครที่จะต้องรับราชการหรือต้องรับตำแหน่งสำคัญมันก็อาจจะเป็นอุปสรรคในอนาคตและที่สำคัญนะฮะยิ่งถ้าเกิดเป็นโทษที่โพสต์ใน Facebook สาธารณะในที่สาธารณะที่คนเข้าถึงได้ก็จะมีโทษสูงกว่าและอาจจะมีค่าเสียหายเพิ่มขึ้นมาด้วยดังนั้นเนี่ยความแตกต่างอยู่ที่ว่าการกระจายข้อความถ้าเกิดเป็นกลุ่มเฉพาะหรือส่วนตัวก็จะเป็นหมิ่นประมาทแบบธรรมดาถ้าเป็นการที่จะทำให้ทัวร์มาลงหรือคนมาเห็นเยอะก็จะเป็นหมิ่นประมาทโดยโฆษณานะครับวันนี้ผมก็เลยมาพูดในประเด็นนี้ให้ฟังใครมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถสอบถามกันมาใต้คอมเมนต์นี้ได้ไว้ผมมีข้อกฎหมายน่าสนใจจะมาเล่าสู่กันฟังอีกวันนี้ผมทนาย Puditธนพลินก็ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ